เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Project Mugetsu ครับ หรือ PM ของเรานั่นเอง หลังจากที่อัปเดตมานะ โอ้โห เรียกได้ว่าคนกลับมาเล่นเป็นหมื่นเลยนะครับ เยอะมากๆนะ วันนี้ครับผมก็เลยจะมาสอนทำเผ่าใหม่ที่ถูกนำเข้ามานะครับ ก็คือ fullbringer นั่นเองนะ เมื่อพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก DC Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา 50%มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา V4 งบ 49 บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ 1 บาท มีรหัส All Star ไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคนะผู้ชม วันนี้ครับผมมีไกด์นำทางนะ เป็นน้องเฮิร์ตของเรานะ คนอ่านแชทช่วงนี้ของผมเองนะ สวัสดีครับน้องเฮิร์ต
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ช่วยนำทางนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเฮิร์ตเนี่ยเขาเล่นจนเวลจะตันเรียบร้อยแล้วนะโอเค ยังไงดีเฮิร์ตเริ่มมาแล้วเราต้องทำอะไรก่อนเลยการเป็น fullbringer ฮะ
ไปตรงที่มันจะมี mark อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
ข้างหน้าเรา
เมื่อก่อนมันไม่มีนะเมื่อก่อนมันจะมีแค่ตรงนู้นนะ3จุดโอเคแต่ไป mark
ซึ่งมันไกลมาก
ไกลเลยเหรอ
ใช่ไกลมาก
โอ้โห โอเค เมื่อมาถึงแล้วก็คุยได้เลยนะครับ กดคุยป๊าบป๊าบป๊าบเข้าให้ ปึ้ง กด yes defeat for another มอหรือเปล่าทำไมมันเขียนว่าแมวะ สักอย่างแล้วกันนะครับ แต่ว่าเขาเขียนไว้เลยนะครับ ว่าต้องเป็น human นะครับ หรือเป็นคน ตรงเนี้ยถ้าเกิดเอาแบบว่าแปลจากใน quest นะเว้ยทุกคน คุณจะต้องฆ่าคนที่เป็นเผ่า human ซึ่ง ไม่สามารถฆ่าอลันคาได้ เพราะนั่นก็คือเผ่าอลันคา get ไหม ไม่สามารถฆ่ายมทูตได้ เพราะนั่นก็คือเผ่า Soul Reaper แล้วก็ไม่สามารถที่จะฆ่าควินซี่ได้ เพราะนั่นก็คือเผ่าควินซี่ เท่ากับว่าคุณจะต้องฆ่าคนที่มีไอ้จุกตรงหน้าอกตรงเนี้ยด้วยกันเองหรือเปล่า อันนี้ผมแค่ คิดเองนะ คิดเองผมดูจาก quest นะว่าต้องฆ่าที่มีจุกบนหน้าอกอย่างนี้หรือเปล่า 4 คนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยฆ่าซ้ำกันได้ไหมเฮิร์ต
ไม่ได้ครับ
อ่ะไม่ได้นะครับ มันจะไม่นับโอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่า เดี๋ยวผม ขอข้อแรกเลยผมสงสัยมากว่ามันฆ่าคนที่ไม่ได้มีจุกบนหน้าอกได้ไหมนะ อันนี้เฮิร์ตเป็นเผ่าอะไร
เป็น fullbringer
เอาฟูบิงมันก็ถือว่าเป็นเผ่าไอ human ป่ะ
ถือว่าเป็น fullbringer
ถือว่าเป็นฟูบิงอ่ะโอเค
ใช่
ก็ลองดูอ่ะ โอเค ไม่ได้จริงว่ะ โอเคท่านผู้ชมผมพิสูจน์แล้วตีเกือบประมาณ5นาทีเลยคือมันถึกมากๆนะตัวไอเฮิร์ตเนี่ยนะคือไม่ขึ้นจริงครับ โอเคงั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยวิธีแก้นะมันง่ายมากๆนะครับให้ทุกคนนะครับใช้โปรแกรม2จออันนึงเข้ารหัสหลักอีกอันนึงเอาเป็นรหัสไก่แล้วก็แค่มายืนแล้วก็ให้รหัสหลักเราตีแค่นั้นเองนะครับ4 ID เท่านั้นนะฮะง่ายมากๆสำหรับ quest แรก ส่วนใครที่ไม่มีโปรแกรม2จอ <laughs> คุณต้องมีเพื่อนแล้วล่ะนะครับจริงๆ โอเคขึ้นแล้วครับ1คนนะ แปลว่าผมมาถูกทางแล้ว สำหรับคนที่มี2จอเนี่ยมันก็จะง่ายส่วนใครที่ไม่มีหรือทำไม่เป็นเดี๋ยวก็ หลังผมลงคลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะสอนทำ2จอให้ด้วยโอเคไหมเพราะถ้าเกิดทำในคลิปนี้คลิปเดียวแต่มันจะยาวเนาะ โอเค
ลองฆ่าซ้ำไหม
ค่าซ้ำมันไม่ได้
เพื่อความแน่ใจไงครับ
ไม่ได้
โอเค
เห็นไหมค่าซ้ำไม่ได้
เปลี่ยนรหัส
แต่เคยมีคนบอกว่า ถ้าสมมุติเราฆ่าตัวแรกและฆ่าตัวที่สองสามารถกลับไปฆ่าตัวแรกได้ไหม รู้หรือเปล่า
ลองต้องลองดู
ต้องลอง ที่เดิม โอเคขึ้น2ตัวแล้ว แล้วตรงเนี้ยมันมีทฤษฎีถ้าเกิดเรากลับไปตีตัวแรกครับ มันจะขึ้นเหมือนว่ามันจะรีอ่ะขอแค่ไม่ใช่ชื่อซ้ำครับมันจะรีก็คือ1 2 1 2 get ไหมทุกคน เดี๋ยวเราลองดูสำหรับใครที่มีรหัสน้อยก็จะง่ายไงจะไม่ต้องสมัครหลายรหัสเนาะ โอเคท่านผู้ชมอันนี้ตัวซ้ำนะตัวแรกที่ผมคิวไป ลองสิ เออว่ะได้จริง ขึ้นฮะ
ได้เหรอ
ขอแค่ชื่อไม่ซ้ำเดิมนะก็คือมันน่าจะ reset ไอตัวแรกอ่ะก็คือขอแค่ชื่อไม่ซ้ำกับตัวที่เพิ่งฆ่าไปก็พอก็คือสามารถ1 2 1 2ได้เลยนะครับอุ้ย quest นี้ง่ายไปเลยครับผม โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ quest เราเสร็จนะครับให้กลับมาคุยกับ NPC ตัวเดิมได้เลยนะฮะมาคุย ปั๊บ ปั๊บ กด yes very well เอาได้แล้วเหรอแค่นี้เลยเหรอนี่อันนี้คือถือว่าเป็น
ใช่ อันนี้จะเป็น fullbring ขั้นแรก
อ๋อมีขั้นด้วยโอเค
ใช่
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็มี skill เลยกด ช่อง skill ได้เลย
กด M
M skill
skill พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับเราต้องไปที่ช่อง full blink ของเรานะ โอเค
ใช่
Flash Escape เรียนก่อนเลย Equip ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย Blink Life Equip โอเคท่านผู้ชม2 skill ของ Full Blink ตรงเนี้ยที่เราเรียนได้ก่อนนะครับอันแรกจะเป็นตัว Flash Escape นะก็คือเป็นท่าที่เอาไว้หลุดจากการโดน combo นะกด G เพื่อใช้ครับแล้วก็ท่าที่2คือ Blinger Life นะหรือว่าคือการ Flash Step นั่นเองนะตอนแรกเนี่ยเราจะทำได้แค่กลิ้งนะแต่หลังจากคุณเป็น Full Blink เนี่ยเขาถึงจะปลดล็อกให้คุณสามารถ Flash Step ได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้คือตัว Flash Step นะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นตัว Escape นี่แบบนี้เลยครับผมโอเคนะได้มา2 skill โอเคต่อมาเฮิร์ตยังไงต่อสิ พอได้มาแล้ว
แล้วก็ต้องกดรับ quest อีกรอบแต่ว่ามันต้องมีเลเวล150ก่อน
ฮะเดี๋ยว
ใช่ เวล 150
อ๋อก็คือมึงให้กูมาแค่นี้เลย2 skill หลังจากนั้นเนี่ย จากเวล1อ่ะคุณต้องไปฟาร์มจน150เลยอ่ะนะ
ใช่
โห
ก็เรียน skill ตามนั้นได้หมดเลย
โหดมาก
คือขั้นอัพไปเรื่อยๆอัพ skill ไปเรื่อย
ขอเช็คอีกที อ๋อ ตอนนี้คือมันถือว่าเราเป็น full blink แล้วก็คือมันให้ skill มาแล้ว แต่คือจะไปขั้นต่อไปได้เนี่ย
ใช่
อีกทีคือเจอกัน150เลยจาก1ไป150ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ขั้นต่อไปคือ 150
โอเค แล้วก็พวกหมัดพวกดาบอะไรพวกนี้คือเราเรียนได้เลยเหรอ เรียนได้หมดเลยปะ
ใช่ปกติเลย เป็นอาวุธที่เราถือ
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมก็แค่ทำการเก็บตัว mastery นะแค่นั้นเองไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะครับ เจอกันอีกทีเวล150นะ แล้วก็ค่อยๆเก็บ mastery เก็บตังค์มากด เรียน skill ขึ้นเรื่อยๆ ให้เรามี skill ใช้ โอเคท่านผู้ชมผมลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับ การเก็บ mastery สำคัญนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมลืมย้ำเรื่องนี้ จะเห็นคำว่า mastery skill ถูกต้องไหมครับ ตัว mastery skill เนี่ยจะเป็นหัวใจหลักของ fullbringer เลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ นี่เลย มาที่ skill เพราะว่า fullbringer ครับจะต้องใช้ตัว Mastery Skill ตรงนี้ในการเรียน skill ทั้งหมดเลย ในกรณีที่คุณไม่ได้เก็บมันแน่นอนครับ คุณไม่มี skill ใช้ ถามว่าวิธีเก็บทำยังไง การฟาร์มมอนเนี่ย คุณจะได้แค่ skill mastery ของอาวุธที่คุณใช้ ถ้าคุณใช้หมัดตี คุณก็จะได้หมัด ถ้าเกิดคุณใช้ดาบตี คุณก็จะได้ mastery ดาบ เพราะฉะนั้นวิธีเก็บ mastery ของตัว fullbringer นะครับ จะต้องใช้ skill ของเขาเก็บเท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเรียนท่า Bringer Kick นะครับ และใช้ใส่มอน ก่อนที่มันจะตายทุกตัวเลยนะ ทุกๆ ครั้งด้วยนะครับ เพื่อให้ตัว mastery เรา level up ไวๆ เพื่อให้มี skill ดีๆ มาใช้นะครับอ่ะเผื่อใครไม่เชื่อ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ผมจะใช้ดาบตีมอนก่อนเลยนะอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหม490 mastery ค้างอยู่ที่ 73เดี๋ยวให้ดูอีกตัว อ่ะผมต่อให้ใช้ skill ดาบด้วยอ่ะ ปึ๊บ490 ค้างอยู่ที่ 73 เห็นไหมแต่ในกรณีที่คุณทำตามที่ผมบอกคือใช้ skill ของไอ้นี่เขาเดี๋ยวแป๊บนึงมา ต้องใช้ให้โดนด้วยนะครับอ่ะพอโดนแล้วฆ่า ก็ไม่ขึ้นครับ ถุยไอสัตว์ทำไมอ่ะเดี๋ยวแป๊บ
A few moments later.
โอเคขึ้นแล้ว จะต้องใช้ให้ตายตายตายพอดีเหรอ เดี๋ยว แป๊บนะ นี่ไม่ขึ้น โอ้โห ถ้ามอนไม่ตายพอดี mastery ไม่ได้ด้วย ก็ตามนั้นแหละ ก็ค่อนข้างเก็บยากนะ ผมบอกเลย ก็แค่ช่วงต้นเกมนะฮะ หลังๆ น่าจะง่ายขึ้น เห็นปะไม่ทันแม่งไม่ขึ้นอะไร มันนี่ เฮีย100,000รวย
A few moments later.
โอเคฮะทุกคนหลังจากทุกคนเลเวล15ขึ้นไปแล้วนะครับผมแนะนำให้มาฟาร์มที่ Hue Commando นะเพราะว่าตรงเนี้ยเวลเรามันจะเร็วแบบเร็วมากๆอันนี้เป็นวิธีของผมเองนะเป็น trick การฟาร์มวิธีลัดฟาร์มเวลที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วแล้วเผลอๆเนี่ย น่าจะทำได้แค่เผ่านี้ด้วยเพราะว่าเผ่านี้มันมีท่าโคตรขี้โกงอยู่ท่าหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีฟาร์มแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยสิ่งที่คุณต้องมีคือท่า Soul Crash นะครับ หรือ Soul Crash เนี่ยแหละอ่านผิดขออภัยนะคุณจะต้องมีท่านี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโปรไฟล์ให้ดูสักนิดนึงนะว่าเวลผมไม่ได้เวอร์นะครับเดี๋ยวจะบอกเอ้ยพี่ทำได้เพราะว่าเวลพี่เวอร์ไงเดี๋ยวดูด้วยกันผมเวลเท่าไหร่ ตอนนี้เวลผม19นะ19นะครับ19เท่านั้นเองตามผมมาเลยเดี๋ยวผมพาไปฟาร์ม นี่เลยตรงนี้เลยของดีของเด็ดนะครับอ่ะตรงนี้ทุกคนจะบอกพี่นี่มัน quest มอนเวล80ใช่ครับผมจะฟาร์มตรงนี้แต่ว่าเราจะฟาร์มแบบไม่ต้องรับ quest นะครับก็คือฟาร์มมอนเปล่าๆเลยนะพอเวล80เนี่ยค่อยรับเราทำแบบนี้จน150ได้เลยส่วนวิธีฟาร์มนั้นง่ายแสนง่ายครับเดี๋ยวดูผมนะนี่เลยวิ่งมาปุ๊บลากมอน แล้วก็อย่างนี้ กดเลข4เล็งให้ตรง แล้วคุณก็กดท่านี้ <laughs> เป็นไง ง่ายมะ เวล19นะจ๊ะ <laughs> นี่เวลแค่19นะครับ อ่ะแล้วเราก็รอถ้าตัว Soul Crash เนี่ย cooldown นิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราลากใหม่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ลนไปนิดหนึ่งนะกดผิด loop โอเคเดี๋ยวผมเอาท่านี้ออกก่อนแล้วกันมันไม่ได้ใช้อ่ะ โปรไฟล์ กิว วิ่ง ควิด แต่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง มันใช้ mastery ค่อนข้างเยอะนะเอาเป็นว่ามี mastery เยอะตามผมให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาละกันนะครับซึ่งใช้ mastery ประมาณ50นะ โอเคไหมประมาณนี้เนาะแล้วค่อยมาตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปึ๊บวิ่งลากมา เราก็กระโดดข้ามหัวตัวนี้มารอปึ๊บ แล้วกดดึงกดนี่เลย จบ แค่นี้เลยครับวิธีฟาร์มของผมนะเป็นยังไงกันบ้างฮะ <laughs> ไวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันเจอกันอีกทีเวล150นะครับฟาร์มตามได้เลยนะไป let's go